เราเหมือนก็เด็กธรรมดาเลยนะวันดีคืนดีแขนขาก็ก็ก็รีบลงก็เดินไม่ได้ละเราทำงานทุกอย่างเลยสามหถึงปีสามแปดนะถ้าจะไม่มีเงินส่งลูกเลียงสื่อเลยท้อมากท้อมากได้แต่บอกเพื่อนๆรู้ว่าเพราะในอดีตนะพ่อแม่เราจนเราถึงมีวันนี้ผมเองอาจจะโชคร้ายที่ผมเดินไม่ได้แต่ผมโชคดี เราไม่เคยขอร้องลูกสาวเราต้องมาทำชิพนี้ไม่เคยขอร้องลูกเคยต้องมาทำชิพนี้เราก็โชคดีที่เรามีผู้จัดก,การสาขาเขาดูแลเรานะและสมาชิกอีกสองแสนกว่าคนเราเป็นคนที่โชคดีที่มีเพื่อนร่วมงานทุกคนคิดบวกเหมือนกับเราเลยทำให้เราเติบโตถึงตัววันนี้ คุณสีกรุงและคุณดวงพรอรุณสวัสดีได้ก่อตั้งบริษัทสีกรุงโบรกเกอร์จำกัดในวันที่27กันยายน2533แต่จุดเริ่มต้นไม่มีอะไรง่ายเลยในระหว่างปี36-38บริษัทประกันต่างพากันปฏิเสธไม่รับงานคุณสีกรุงถึง56บริษัทจากทั้งหมด62บริษัททำให้ช่วงเวลา3ปีนั้นคุณสีกรุงต้องทำงานหนักอย่างมาก เพื่อพิสูจน์ตัวเองจนเกือบยอมแพ้ไปในปี38และในปีนั้นเองคุณสีกรุงได้โอกาสในการขายพรบร300ฉบับที่พลิกชีวิตสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในปี2550คุณสีกรุงเริ่มทำงานน้อยลงและส่งต่อง,งานบริหารให้คุณนวพรและคุณดวงสมรอ,อรุณสวัสดีพร้อมกับเริ่มสร้างระบบการขยายสมาชิกอย่างจริงจังในปี2551 จากแนวคิดที่คุณสีกรุงมองว่าลูกค้าควรจะได้สินค้าที่ดีและถูกและจะทำให้คนที่มีรถเปลี่ยนจากผู้ใช้ประกันกลายมาเป็นผู้ซื้อและผู้ขายในที่สุดในปี2,553คุณพงษ์ธวัฒก้าสัมพันธ์เริ่มเข้ามาดำเนินงานบริหารขยายสมาชิกต่อเนื่องตามปณิธานของคุณสีกรุงที่ต้องการสร้างคนให้ภูมิใจในอาชีพมีบัตรในหน้าให้ถูกต้อง เข้าถึงทุกสังคมเพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกคนได้ตั้งคนให้ภูมิใจในอาชีพรวมพลังและใช้วิธีการทำงานแบบเดียวกันจนในปี2,556บริษัทสีกลุ่งเติบโตไปอีกขั้นกับยอดขายแตะที่พันล้านบาทเป็นครั้งแรกมีบัตรในหน้าให้ถูกต้องตั้งแต่ปี2,561เป็นต้นมา บริษัทสีกรุงได้ร่วมกับสถาบันประกันภัยไทยจัดอบรมติวสอบใบอนุญาตนายหน้าทั่วประเทศมาแล้วมากกว่า200ครั้งด้วยงบประมาณมากกว่า10ล้านบาทเข้าถึงทุกสังคมเริ่มดำเนินการเปิดสาขาต่างจังหวัดเป็นสาขาแรกที่จังหวัดชนบุรีเพื่อไปให้ถึงลูกค้าต่างจังหวัดซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศ ปัจจุบันบริษัทสีกุ้งได้ขยายจำนวนสาขาอย่างน้อยปีละสี่สาขาพร้อมกับทีมบริการลูกค้าตลอด24ชั่วโมงกระจายสาขาอยู่ทั่วประเทศพัฒนาระบบบริการออนไลน์ที่ทุกคนสามารถค้นหาข้อมูลกลมมาทันตรวจสอบรายชื่อนหน้ารวมถึงการต่ออายุสมาชิกผ่านระบบได้24ชั่วโมงเดินหน้าขยายขอบเขตงานจากประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับสู่ผลิตภัณฑ์ประกันภยัยทั้งมอเตอร์ และนอนมอเตอร์ทั้งประกันภัยรถยนต์ประกันภัยรถจักรยานยนต์ประกันอักขีภัยประกันมาลีนและขนส่งประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลประกันสุขภาพประกันเดินทางรวมถึงประกันการเสี่ยงภัยทุกชนิดพร้อมเปิดตัวบริษัทสีกรุงประกันชีวิตโบรกเกอร์จำกัดอย่างเป็นทางการจากความร่วมมือกับบริษัทประกันชีวิตชั้นนําในคําสัญญาที่ว่าสีกรุงประกันชีวิตดูแลทุกช่วงชีวิตคิดเพื่อคุณ พัฒนาระบบบริการครบวงจรในการตรวจสภาพรถที่ละเอียดที่สุดและไปถึงลูกค้าให้เร็วที่สุดเพื่อให้ลูกค้าได้รับการคุ้มครองทันทีด้วยบริการจาก SK Plus รลเร่งการเติบโตแบบก้าวกระโดดไปกับ724ประกันออนไลน์ เว็บไซต์ที่สามารถซื้อประกันได้7วัน24ชั่วโมงภายใต้การรับรองกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์จากคอปพและมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกบริการค้นหาอู่ซ่อมออนไลน์และจองคิวซ่อมรถได้24ชั่วโมงทั่วประเทศผ่านเว็บไซต์ wecanfix.co.th รองรับบริการด้านสินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อด้านประกันภยัยโดยบริษัทั u กี้ลีสซิ่งจำกัด บริการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วประเทศจากช่างมืออาชีพโดยบริษัทโทระโปรเฟชชั่นอลจำกัดภายใต้แบรนด์ช่างเสือนอกจากความตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์และการบริการแบบครบวงจรแล้วบริษัทสีกรุงโบเกอร์จำกัดเห็นความสำคัญของการทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องทั้งการสน,สนับสนุนทุนการศึกษาทำนุบำรุงาศาสนาสนับสนุนอุป,ปกรณ์สำหรับผู้พิการบริจาคและร่วมรณนงคลกับองค์กรต่าง รวมถึงการช่วยเผยแพร่ความรู้ประกันให้กับบุคคลทั่วไปในทุกช่องทางการสื่อสารตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันการันตีด้วยรางวัลจากบริษัทประกันชั้นนำเป็นประจำทุกปีด้วยเป้าหมายที่ต้องการให้ลูกค้าได้รับความคุ้มครองพร้อมบริการที่ดีที่สุดเสมอมาและรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในปี2561คือรางวัลนายหน้าประกันวินาศภัยนิติบุคคลดีเด่น จัดโดยสำนักง,งานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคอปอพอการเติบโตของสีกรุงเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเส้นทางที่ผมจะทำยังอีกยาวไกลผมจะพยายามทำงานให้ดีกว่าเมื่อวานเป็นที่พึ่งของลูกค้าและคู่ค้าสร้างคุณค่าให้ธุรกิจได้เติบโตต่อไปสีกรุงเติบโตไร้ขีด